ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง เก้า หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ใครที่ต้องเข้าหาผู้ใหญ่ ใครที่ต้องพูดแล้ว ให้เจ้านายรักใครที่ต้องพูดแล้วให้ลูกค้าให้คนที่จะให้คุณให้โทษเราอะนะเขาโปรดเขาปลื้มโดยเฉพาะยิ่งนะใครที่อยู่ในสายงานที่ต้องกินยศกินตำแหน่งนะอยากตำแหน่งขึ้นเงินเดือนขึ้นนะใช้เบอร์นี้เพราะอะไรเปิดมาเนี่ยเป็นเบอร์ที่เจรจาแล้วเนี่ยได้เงินได้ทองแล้วก็ที่สำคัญนะทั้งหกสี่ทั้งสี่หนึ่งอ่ะมันเป็นเลขทั้งสอริกาแล้วก็วาจาสิทธิ์ดังนั้นเนี่ยใครที่อยากที่จะได้เรื่องของความสำเร็จจากการเจรจาใช้เลขนี้ ต่อมาเลขหนึ่งเก้า หนึ่งเก้ามันเป็นเลขที่ทำให้คนที่ครอบครองอ่ะโดดเด่นในวงสังคมเช่นเราอยู่ใน แวดวงไหนก็แล้วแต่นะเราก็จะเด่นขึ้นมาเหนือเขาเราก็จะเป็นคนที่ถูกจับตาน่ะสมมตินะยืนอยู่กันสิบคนน่ะเราจะเด่นขึ้นมาจากคนทั้งหมดเลยไม่จำเป็นว่าจะต้องซื้อต้องหล่อหรือว่าต้องแต่งตัวให้มันเลิศอะไรแต่ว่าตัวเลขอ่ะมันทำให้มีออร่าออกมาเลขเก้าหกมันเป็นเลขแห่งการปรับปรุงภาพลักษณ์มันเป็นเลขแห่งความคิดสร้างสรรค์ใครที่ควบคุมเลขนี้แล้วอ่ะครอบครองเลขนี้แล้วเนี่ยจะทำให้สมองความคิดจินตนาการบรรเจิดเพลิดเพลินอยากจะคิดทำอะไรที่มันแหวกแนวคิดทำอะไรให้มันเป็นการตกแต่งหรือเป็นไอเดียสร้างสรรค์ที่ขึ้นมาเนี่ยมันก็ได้เป็นผลงานได้เป็นงานเป็นเงินเป็นธุรกิจขึ้นมาเลขหกสี่ที่ตามมาเนี่ยมันย้อนไป สมทบเลขหกสี่แรกให้คำพูดคำจามันมีเงินมีทองแล้วมันไม่ได้แค่คำพูดคำจามันมีทองนะยอดขายมันดี ในบรรดาคู่เลขหกสี่เป็นเลขที่ทำยอดขายได้ดีมากที่สุดใครที่เน้น เด่นแล้วมีการตลาดดีแล้วขายได้แล้วแล้วต้องดังด้วยเนี่ยให้ใช้เบอร์นี้เลขสี่หนึ่งเป็นเลขของวาจาสิทธิ์ที่เราอ่ะได้มีครั้งที่สองนั่นนั่นเท่ากับว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ที่มีน้ำหนักในคำพูดเวลาพูดไปแล้วอาจจะขายของจะ present จะอธิบายหรือแม้แต่บางคนบอกจะใช้ไปขอเงินเกลี้ยกล่อมคนเนี่ยนะคนรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม คุยแล้วเรารู้สึกว่าคล้อยตามได้ไงนี่คืออานุภาพของเลขนะเลขสี่หนึ่งเนี่ยที่มันมีอยู่สองจุดในเบอร์มันยิ่งตอกย้ำให้คำพูดของเราหรือแม้แต่การสื่อสารอะไรก็แล้วแต่จะเป็นการพิมพ์กันอะไรก็แล้วแต่มันส่งผลส่งอานุภาพต่อผู้ใช้ให้มีพลังเลขหนึ่งหนึ่งมันเป็นเลขของการมุ่งมั่นเอาการเอางานคนที่ใช้เลขหนึ่งหนึ่งจะเป็นคนที่สามารถสร้างตัวได้อย่างรวดเร็วเพราะว่ามันมีเรี่ยวแรงกำลังวังชาแล้วก็มีความมั่นใจมีภาวะผู้นำที่จะคิดแล้วก็สั่งการแล้วก็ควบคุมมีบารมีเหนือคนนั่นเองเลขหนึ่งห้าเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงบารมีของเรานะจะมีคนเข้ามาห้อมล้อมแล้วก็ให้ความร่วมมือ อยากจะหุ้นด้วย อยากจะช่วยเหลือมาเป็นทีมเดียวกัน ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็เมตตาอยากจะให้ความช่วยเหลือ ถ้าเป็นคนที่ใต้บังคับบัญชาก็รู้สึกว่าเรามีบารมี อยากจะทำตามสิ่งที่เราวางแผนอยากทำตามแผนของเรา คนที่อยู่รอบข้างก็จะรู้สึกว่าเกรงอกเกรงใจแล้วก็เป็นมิตรกัน นี่คือเลขที่สุดยอดของคนที่ทำงานในองค์กรทั้งหลายแล้วอยากได้รับความเจริญก้าวหน้าจากบุคคลทุกฝ่ายตั้งแต่ผู้ใหญ่คนระดับเดียวกัน หรือแม้แต่คนที่ใต้บังคับบัญชา และคนที่ติดต่อด้วยก็จะรู้สึกประทับใจคำพูดก็ดูดี แล้วก็เป็นมิตรกับทุกคน เลขนี้เป็นเลขที่เหมาะสำหรับคนที่อยากก้าวหน้าสุดๆไปเลยนะ ขอให้ได้มีโอกาสมาครอบครอง